หยุดก่อน stop <laughs> นี่เจ้าหนูเต่าทะเลนั่นน่ะเขาขอเถอะนะของโปรดนั่นก็เลยน้ำใจใหญ่
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเชิญเลยจ้าโงกุลยกเต่าทะเลนั้นให้เขาไปเลยสิ
ว้าย อ๋อ
ฮะ
เอ๊ะ <laughs> ทิ้งเต่าทะเลนั่นไว้และชีวิตพวกเจ้าจะปลอดภัย ถ้าขัดขืนจะเป็นยังไงรู้เปล่า
เด็กบ้าก็แค่เต่าตัวเดียวนะให้เขาไปเถอะนะ
ฉันไม่ให้เต่าแกหรอกนะ
อ๋อ
เออ
นี่
เออ
เธอคิดอะไรอยู่อะฮะ
เออถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการกับเจ้าหนูนี่ก่อนเลยก็แล้วกัน เอ๊ะ
ไม่เอาแล้วเห็นก่อน
เย้
ลงไปก่อนนะคุณเต่า
ย
เออเจ๋อลงไปก็โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เพนก็ละ
ไว้ไม่ใช่เล่นดินะ
อืม
ดูสิคราวนี้